มา มาสิ หมดแรงตาแรกของฆาตกรเหมือนกัน แรงนี่มานานละ แต่พี่ไม่ค่อยได้มีเวลาได้เล่น ก็เล่นแค่ธรรมดาอย่างเดียว จะรอดไหมหรือจะล่วง ตาแรกเลย อัดยัง โอเค อัดละ ดูที่เราจะเป็นยังไง อาทิตย์ก่อนพี่ติดธุระจริงๆนะ มันไม่มีเวลาเลย อื้อหือ ด่าน ยอมมาด่านเนี้ย ใส่ของมาเติม และตัวน่ารำคาญทั้งนั้นด้วย ทำลายไปก่อน เอ้ย ไม่โดน ไม่โดนได้ไงอะจังหวะเมื่อกี้ ดันโดนเจนแทน หยิบยันโยนทิ้ง สาม สอง หนึ่ง โดนหนึ่งที อุ้ย โดนเต็มเต็ม โดนเต็มเต็มอีกแล้ว ระยะของเจนมันต้องโดด ใช้ยาไหม ไม่โดดออกไปทางไหนแล้วน่ะ ได้ใช้ยา สองทีใช้ยา นั่นไงใช้ยาจริงด้วย ทำยาก สู้ยาก เพราะเราไม่รู้ว่าจุดอยู่ไหนบ้าง พี่ก็ไม่ได้เล่นด่านนี้นานนะบอกให้ด่านเนี้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ หนึ่งมุมจุกยาก สองมุมโดดก็ยาก โอ้โห ติดอีกด้านเถอะ โดดได้คนเดียว โดดยังไง ทาง ไม่ฝั่งนู้น ทำพิธีไหวกันจริงๆ ไม่เอาไม่เอา ไล่คนที่ไม่น่าน่าไล่ได้ก่อน ไล่สุดก็ไม่ได้ โอ้โหสายสิญจน์อยู่ข้างล่าง แต่บัตรลัดเราขึ้นเต็มแล้ว มุดไหม ไม่มุด ได้อยู่ ได้ ไปทางนู้นน่าเนอะ
อย่าให้เจออีกนะ เฮ้ยตามผมจังเลย
อยู่ตู้เก็บยา นู่น วิ่งยาวโดด
เจอกันบ่อยเกินไปแล้วนะ
วิ่งยาว ใช้น้ำวิ่ง วิ่งยาว มุด ไม่มุดว่ะ สู้ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยถนัดการสู้อย่างนี้เท่าไหร่เลย เราก็ได้หนึ่ง เรียบร้อยเป็นหนึ่ง มุดไปแล้วออกนู่น ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเก็บตรงนี้คนชุบอ่ะ หนึ่งจุด ถ้ามาวิ่งมาเก็บละมาดิ ไม่ได้ไม่ทันละ ถ้าฝืนโซนลงยางว่ะต้องยอม มาดิ ต้องฝืน ต้องฝืน ต้องฝืนจริงๆ ต้องยอมฝืน มันก็มาไม่ทัน ต้องยอมโซนดวงวิญญาณ ถ้าอย่างนั้นต้องให้ช่วย ต้องยอมจริงๆ งั้นไม่ได้ มันสู้ไม่ได้ ยอมยอม ต้องยอม ตอนนี้ต้องยอม ข้างล่าง อยากสู้นะก็มา ให้ทางยาวเลย เป็นไง ไม่โดน ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่คัน มา ไม่เจ็บไม่คัน มา ไม่เจ็บไม่คันนะมา ยาเยอะจริงๆอะตอนนี้ยอมนะ พี่ไม่ได้กด skill เยอะเลย อ่า เจอตัวฟื้นละ สายสิญจน์ โอ้ ไม่เอาขึ้นไปดีกว่า ก็ยอมปล่อยไปก่อน
มาเดี๋ยวนี้
เรา skill ทำงานอีกทีกัน เคลียร์สายสิญจนลง แล้วไง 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 มันต้องสะบัดสามร้อยหกสิบ
ไปตายซะ
เฮ้ย กดโล่ไม่ติด วิ่งยาวครับ วิ่งยาว เหลือเฟือ โอ้โห มองไม่เห็น
ไป
มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ ตามอยู่ ตามหลังอยู่ใช่ไหม ออกสอง เหลือเจนอีกตัว พอได้อยู่ อ้าว เจนออก เหลือคนเดียว สู้ไม่ได้ เหลือแบบเมื่อกี้นี้ จะฟื้นออกไหม จะสู้ต่อเหรอ มาดิ สายสิญจน์อยู่แถวนี้แน่ๆเลย วิ่งยาวจะหาของไง มาเลย โอ้ยแต่ ตายหนึ่งครับ อย่างน้อยก็ได้หนึ่ง ไม่ออก พวกไม่ออกสู้ต่อ อย่างน้อยก็ได้หนึ่งอะอะ ฆาตกรตาแรกเหมือนกัน นี่พี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยอะอย่างว่าอะไรหมดแรงนี่นะ ไม่ได้เข้ามาเลย เป็นแมตช์ที่ดึงตึงมาก เพราะมีตัวสองตัวนี้มันมันคุมเกมดี ไม่แย่ โอ้โห ดูแรงสิ เงินหมดแล้วอ่ะ พี่ยังธรรมดาอยู่อ่ะ ก็ยังว่าแหละ <laughs> ไม่เข้ามาเล่น โอ้โห จีจี้จ้ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย